สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะ สวัสดีคุณกวงนะคะ
สวัสดีครับ
เอ๊ะทำไมมาถึงแล้วหู ฉันไม่ได้ยินด้วยฉันดูมีปัญหาจริงๆเปล่าฉันเดินหูตึงอยู่นะคะ เริ่มต้นค่ะคุณผู้ฟังสวัสดีวันนี้วันพฤหัสไปด้วยกันนะคะ ตั้งแต่เพลงเศษค่ะ แล้วต่อกันที่ละเมอ เห็นเช่นไหมนะคะ คนใหม่เขาดูแลอยู่ หมอกร้ายแล้วก็รักที่เป็นของจริงก็ปิดท้ายที่จังหวะที่มันกลางๆสักนิดหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังกับรักที่เป็นของจริงแต่มันเป็นเพลงที่น่ารักดีนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเรามีคำถามตั้งขึ้นมากับเพลงเพลงนี้แต่ซึ่งเขาไม่ได้จะถามตอนนี้นะคะ รักที่เป็นของจริงมันเป็นรักยังไงเหรอ มันพูดยากนะ มันพูดยากรักที่เป็นของจริงในทัศนะของเรามันอาจจะต่างกันก็ได้นะคะ
อืม
แต่ว่าถามว่าทำไมวันนี้เลือกเปิดหมอกร้าย พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ไหวจริงๆพี่
<chuckles>
แดงเอือก
ครับ
โอ้แดงแบบแดงฉ่ำใจมากอะ
อือฮึ
อ่าแดงจนไม่รู้จะแดงยังไงแล้ว ไม่เรียกว่าบ่นนะคะ เรียกว่าพูดถึงทุกวันเป็นปกติ
ใช่ กลายเป็นปกติไปเสียแล้ว
ตอนเช้ามาท้องฟ้ายังพอมีสีนะคะ แต่ตอนนี้ก็หมอกร้ายอะค่ะ
ใช่
<laughs> ใช่ปะเราเรียกมันว่าหมอกร้ายไหมพี่กวง
หมอกร้ายจริงๆใช่ครับ
คือมันเป็นหมอกนิสัยไม่ดีอะค่ะแต่อย่าว่ามากเพราะว่าเดี๋ยวกรรมสนองกลัว คือตอนนี้รู้สึกว่าต้องใช้ชีวิตอย่างถนอมตัวมากเลย
ครับ
ไปว่าก็ไม่ได้นะธรรมชาติอะเพราะว่าเราก็ลงมือทำเองด้วย
ถูก
ถูกปะ
ถูกๆ
ถามว่าใครทำ
อืม
ก็เราอะแหละ
อืม
เราจะไปว่าใครได้วะก็ได้แต่นั่งหน้ามืดรับไปนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะตอนนี้คุณผู้ฟังอาการบางอย่างมันอาจจะมีความคล้ายกันสำหรับภูมิแพ้หรือแพ้ฝุ่นแพ้อากาศ อาจจะมีการไอหรืออาจจะมีการสั่งน้ำมูกที่ปะปนเลือดมา ก็เป็นไปได้กับโควิดตัวใหม่เนี่ยนะคะมันอาจจะมีอาการบางของบางคนที่แตกต่างกัน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเขายังเชื้อเชิญเราอยู่นะคะว่าถ้าคุณรู้สึกมีอาการเป็นไข้ต่ำๆหรือจะสูงก็ตาม และมีอาการคันๆผื่นๆเจ็บคอผสมแทรกมาตรวจ เอ ที เค ก่อนเลยนะคะ
ถูกครับ
อ่ะถูกไหม
ถูกครับ
มันต้องเป็นในลักษณะนั้นนะพี่กวงนะ
ถูก
อ่านะคะก็เรียกได้ว่าอืมเราก็ต้องดูแลสุขภาพกันไปไปพร้อมๆกับสุขภาพใจนะคะเพราะเมื่อวานนี้อ้อมเชื่อว่าเราก็คงจะได้ข่าวกันช่วงเวลาตอนเย็นใช่ไหมข่าวที่ออกกันมาพี่กวงคุณผู้ฟัง
ใช่ครับ
ก็เป็นเรื่องของความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะก็คงจะได้แต่เอาจริงๆก็ต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งกับ
ใช่ครับ กับสองครอบครัว
ทั้งสองครอบครัว
อืม
เราจะมาเอ๊ะอะไรทั้งหมดโดยที่ลืมข้ามอะไรบางอย่างก็ไม่ได้ถูกไหม
ใช่ครับ
แต่ความยุติธรรมต้องมีให้กับครอบครัวผู้ที่เป็นผู้ถูกกระทำ
ใช่ครับ
จะใดๆก็ตามถ้ามีสองคนและไม่มีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวและแน่นอนมีหนึ่งในนั้นเป็นผู้ก่อเหตุในกรณีนี้นะคะ
ครับ
ก็คงจะต้องถามว่าจะรับผิดชอบอย่างไรกับครอบครัวและความสูญเสียของเขาและเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ได้อย่างไรในหลากหลายมิติมากเพราะว่าเอาว่ามันก็มีตัวอย่างในเรื่องของ toxic relationship เกิดขึ้นหรือว่า เอ่อการกระทำที่เป็น เอ่อความรุนแรงใช่ไหมคะ มันมีเรื่องของความรุนแรง
ใช่ครับ
abusive relationship มันมีอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ
ใช่ๆ
และการทำแบบนี้มันมีทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ มันไม่ได้แม้ว่าการทำร้ายลงไม้ลงมือ เท่านั้นที่จะเรียกว่าการทำร้ายร่างกาย แต่ว่าอันนั้นคือลงมือกระทำด้วยพฤติกรรม แต่การหยาบคายด่าทอหน่วงเหนี่ยวกักขัง และทำให้ใจเป็นทุกข์นั่นก็มี มีสิทธิ์เหมารวมอยู่ในไม่ใช่เขาเรียกเหมารวม แต่มันเป็นประเภทหนึ่งของการทำร้ายกันด้วยนะคะ และอย่าอ้างว่า โอ้ยมันเป็นมาแต่นมแต่นานแล้วประเทศบ้านแล้วมันก็อย่างนี้หรือชีวิตคู่มันก็อย่างนี้
อืม อือ ๆ
เราควรยกตัวอย่างคู่ที่ดีบ้าง
ใช่ครับ
อ่าอย่ายกตัวอย่างแต่คู่นั้นเขาก็เป็นคู่นี้เขาก็เป็นแล้วเขาก็ทนได้ ไม่ใช่ตรรกะที่ถูกเท่าไหร่ที่ชี้ชวนให้ดูคู่ที่ทน เราควรจะชี้ชวนให้ดูคู่ที่เขาไม่เป็น
ใช่
แต่เมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้ในฐานะคนที่เป็นเพื่อนหรือเป็นญาติ ไม่ต้องไปรีบพุชเขาว่าทำไมไม่ออกมาทำไมไม่ออกมา เพราะว่าคุณฟังสังเกตสิ ไม่ได้อะไรนะ เวลาเป็นปัญหาเราเราออกไม่เคยทันหรอก เวลาเป็นปัญหาเราอะ ออกไม่ทัน
อืม
ทำไม่ได้ข้ออ้างมันมันมีเยอะเพราะเรารู้ว่าเราจะเจอกับเงื่อนไขอะไร แต่เวลาเราเป็นคนที่มองจากข้างนอกอะเราจะเห็นปัญหาชัดเคลียร์เพราะว่าผงมันไม่เข้าตาเรา แล้วมันไม่ได้เกิดกับเราไง แล้วแหมแล้วบางคนบอกว่าทำไมไม่เลือกแฟนดีๆตั้งแต่แรก อันนี้ไม่ได้เฉพาะคู่นี้นะคะเอาหมายถึงคู่อื่นเลย
ใด ๆ
ทำไมไม่เลือกแฟนดีๆตั้งแต่แรกเธอเธอ
ใครจะรู้
ตอนมาจีบอะมันไม่มาแบบนี้
อืม
ตอนมาจีบมันมาดี
ใช่
ทรงมันดี
ถูก
อยู่ไปสักพักทรงอย่างแบดเลย
อืม
ใช่ไหมพี่กวงแต่มันไม่ได้เศร้าแบบไม่ได้น่ารักแบบเพลงนะ
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากำลังได้ยินเพื่อนกำลังมีทุกข์เอาว่าสิ่งหนึ่งที่ทำได้นะคะ เป็นกำลังใจให้เขาแล้วบอกเลยว่าจะออกมาเมื่อไหร่ standby พร้อม
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่
รับรู้เข้าใจ standby พร้อม ถูกไหมล่ะ
ใช่
แต่ถ้าแบบเมื่อไหร่อะเมื่อไหร่อะ
อืม
เพื่อนก็เครียด
อืม
เพราะบางทีเขาก็อาจจะชินกับการรับมืออะไรแบบนี้ เราไม่รู้หรอกว่าคนเราแต่ละคนมีความถนัดอะไร
ใช่
นะคะ
เขาอาจจะให้เวลาตัวเองอยู่ว่า อา ลองดูอีกสักเดือนซิ
อืมอย่าไปหันซ้ายหันขวาแล้วไปบังคับเขาอีกทาง
อะไรอย่างเงี้ย อืม
เราเรามีความปรารถนาดีว่าเป็นสิ่งที่ดี
ใช่
แต่ต้องถามตัวเองว่าปรารถนาดีแล้วต้องการบังคับให้เขาเป็นอย่างที่เราหรือเปล่า
อืม
นะคะว่าเหตุการณ์เนี้ย มีคนแบบ เศร้าใจไปกับสิ่งนี้เยอะเลย เพราะอายุเขายังน้อย
จริง
อายุน้องยังน้อยอยู่เลย แล้วก็แบบเนาะ
เออ เราก็เห็นน้องเขาสดใสมากเวลาดูใน Vlog อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่แบบพอได้เห็นเคยเห็นแบบหลุดหลุดให้แบบผ่านตามาดูแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
ไม่มีใครควรเจอกับสิ่งแบบนี้นะคะ ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปในเรื่องของอาวุธปืนที่ช่างหาง่ายซะเหลือเกินหรือเปล่าพี่กวง
ใช่ครับ
แล้วปืนแบบโหไม่น่าใช่ปืนที่ใช้ในกองทหาร
ครับ อืม
ใช่ปะเราก็ไม่รู้จริงๆ แต่รู้แต่ว่านักเรียนนายร้อยอะ
อืม
จปรปะที่ไฟที่ไหม้แถวนครนายกปะ
อืม ๆ ใช่ ๆ
มีรถกอล์ฟตั้งร้อยคันอะ ไม่ทีรถกอล์ฟร้อยคันน้องนึกว่าเขาเดินขึ้นเขา
อืม
อ๋อเขามีรถกอล์ฟต้องร้อยคันโอ้โรงเรียนเขาก็ใหญ่อะเนาะ
ใช่ โรงเรียนเขาใหญ่จริง
ทีหลังก็ไปเรียนใกล้ๆจะไม่ต้องซื้อรถกอล์ฟ แล้วก็ฝึกเดินกันไปไม่รู้แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าหน่วยงานเขาอ่ะเขาต้องเรียนเขาต้องผ่านการฝึกใช้พื้นที่อะไรบ้างอะเนาะ
ใช่ครับ
ก็เอาเป็นว่าจะทำอะไรก็ นึกถึงพี่น้องประชาชนนึกถึงใจด้วย เนาะเอาจริงก็ตอนนี้มันเป็นอุทาหรณ์สอนคุณพ่อคุณแม่หลายเรื่องเลย
ใช่ครับ
หลายหลายเรื่องเลยทีเดียวลูกเราอยู่บ้านก็ดีนี่ฉันอยู่บ้านแม่ฉันก็ว่าฉันดีเออแต่ก็ไม่ดีทั้งหมดอะ
อือฮึ
แม่ฉันก็ว่าฉันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
แม่เธอดุเธอไหม
ดู
คุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังเป็นประเภทที่ ถามจริงๆนะ แม่คุณจะเป็นประเภทลูกฉันดีที่สุดไหม นี่ไม่วะไม่รอดแม่แม่ไม่ติ๊กถูกให้ครบทุกข้อขนาดนั้น
เอาว่าผมไปต่างจังหวัดเขายังโทรตามแล้ว ผมโทรถาม โทร ไป ไปเละเทะอะไรหรือเปล่าอยู่เลย
เขาถามคุณใช่ไหมว่าไปเละเทะอะไรหรือเปล่า
ใช่ อืมผมงง อ้าว นี่ก็บอกแล้วนะว่ามาต่างจังหวัดกับเพื่อน จะเละอะไร
ใช่ไหมอ่ะถามจริงๆคุณผู้ฟังสำหรับคุณผู้ฟังแต่ละคนนะไม่มีอะไรผิดนะ
อืม
คุณเป็นคนที่ในสายตาพ่อแม่ลูกฉันดีไปซะทุกอย่างไหม
อืม
พี่กวงว่าเป็นไปได้ปะ
เป็นไปได้
เป็นไปได้แล้วมันไม่ได้ผิดถ้าเกิดพ่อแม่เขาจะคิดอย่างนั้นเราอาจจะดีจริงก็ได้นะ
มี ใช่ครับ ถูก ๆ ใช่
เออเราก็อาจจะดีจริงก็ได้เออนั่นแหละการ์ดแบบนี้มันมีทั้งความแบบเป็นจริงได้แบบซื่อๆเลยก็ได้นะคะมันไม่ได้มีอะไรผิดส่วนข้อความนี้ค่ะก็คุณผู้ฟังยังสามารถส่งข้อความมาคุยกับเราได้ปกติเนาะ
ใช่ครับ
อยากดูพี่อ้อมพี่อั๋นพี่อ้อยพุทโธพุทโธพุทโธ โถแต่ละคน เมื่อเช้าก็ยังไม่ตื่นไปจัดรายการห้องนู้นด้วยพอสติไม่ค่อยดีอ่ะหลุด <laughs> เดี๋ยวนะบอกว่า อะไรนะมันมีข้อความหายไปไหน เดี๋ยวนะทำไมอ้อมหาไม่เจอข้อความมันไปเร็วอ่ะพี่ขวงเดี๋ยวนะ มันมีอยู่อันนึงมันหายไปไหนไม่รู้อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ๋อมีคนส่งมาอีกบอกว่าเขาเปิดเพลงเพราะ ขอบคุณนะคะจริงๆว่าที่มันเปิดเพราะเพราะว่าเพลงเขาทำมาเพราะค่ะทางเราก็พร้อมเพราะเอ่อรบกวนน้องๆที่จะทำเพลงพี่ๆที่จะทำเพลงช่วงนี้ขอเพลงแดนๆบ้างได้ไหมคะ
E F M Shock News.